โอเควันนี้ก็นะตอนเข้าเกม One Punch Man นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มอ่า ชื่อตัวว่าอะไรวะ พิกก็อต ยู อาร์ นะครับ ตัวที่หลายคนมองข้ามนะครับ เพราะว่าตัวมันมาขั้นตัวเก่งๆหลายตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆมันก็มันก็เก่งแหละ แต่ว่ามันมีตัวที่แบบว่าเราต้องเลือกหลายๆตัว เออก็เลยแบบว่าตัวนี้มันก็เลยดู drop drop ไปนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาสุ่มพิกก็อต ยู อาร์ part สองกันนะครับ มาดูซิว่าผมจะหมดไปกี่ใบแล้วก็ต้องสูญเสียอะไรไปบ้างนะครับสำหรับพิกก็อต part สองอันนี้นะครับ ก็อ่าใครสุ่มแล้วหมดกี่ใบก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ก็ไม่แน่ใจว่ามีคนสุ่มเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพามาดูกันแล้วกันวันนี้ว่าเราจัดพิกก็อต part สองแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่เข้ามาฝากกด subscribe ช่องผมนิดนึงแล้วฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าว่าผมจะต้องเสียกี่ใบแล้วมันจะออกมาเป็นไงสำหรับพิกก็อต ยู อาร์ part สองตัวที่หลายคนไม่ค่อยจะสุ่มกันไปดูในคลิปกันเลยครับผม สำหรับคนที่กำลังหาเว็บเติมวันพันแมนราคาถูกแล้วก็เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ยี่สิบสี่ Pay นะครับแต่ละแพ็คของเขาเนี่ยบอกเลยว่าราคาถูกโดยเฉพาะแพ็คห้าแล้วก็หกคูปองเนี่ยโอ้โหสิบเจ็ด บาทน่าจะถูกที่สุดเท่าที่หาได้แล้วครับสามารถค้นหาคำว่า ยี่สิบสี่ Pay นอกจากวันพันแมนก็จะมีเกมอื่นๆให้เลือกอีกมากมายครับถ้าใครสนใจก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ยี่สิบสี่ Pay เอาละเข้ามาสู่กับเอ้ยทุย <laughs> เอาละเข้ามาสู่กับ ไอ ดี ของคุณมอนคิงเนอร์ทีวีกันอีกเช่นเคยนะครับอันนี้เป็น ไอ ดี ที่ผมสุ่มวงล้อหรือเปล่าวะไม่น่าเอ้ยอันนี้มันเป็น ไอ ดี ที่ผมสุ่มวงล้อเลยนี่เออก็อยู่กับ ไอ ดี เดิมนะครับอันนี้ ไอ ดี คุณมอนคิงเนอร์ทีวีนะครับวันนี้นะครับเราได้อ่าโอ้โหแบ็คเหลือ สองพัน กว่าแบ็ค oh my god ก็เป็นหมื่นนะฮะเออวันนี้นะครับเราได้สิทธิพิเศษในการมาสุ่มพิกก็อต ยู อาร์ Part สองให้กับ ไอ ดี คุณวอนคิงเนอร์ทีวีซึ่งตอนนี้เหมือนใช้ทีมอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับพลังก็อยู่ที่ เก้าสิบห้า ล้านนะครับซึ่งตัวดำเราไม่ต้องพูดถึงครับตัวดำเรา ไอ ดี นี้เรามีอยู่ หกร้อยเก้า ใบแต่ว่าไม่มีตัวอาวุธนะอ่ะก็เผื่อใครอยากจะจัดอ่าพิกก็อต ยู อาร์ part สองก็มาดูกันว่าจะหมดกี่ใบนะครับก็ไม่รู้ว่าดูไปแล้วกันนะครับไม่น่ามีคนสุ่มป่ะตัวเนี้ย น่า <laughs> จะมีแหละแต่ว่าน้อยนะครับก็อ่าตอนนี้เรามีกล่องหินสามอันนะครับซึ่งเราก็ขาดหนึ่งหินนะครับในการอัพนะครับนี่เราไม่มีหินฮีโร่เลยนะเพราะว่าเราเพิ่งอัพซอมบี้แมนไปนะครับอันนี้ก็มีกล่องหินสามอันไว้ให้เลือกนะครับเราก็ขาดหินหนึ่งอันก็จะทำขึ้นเป็น part หนึ่งได้นะครับหรือว่าปลดล็อกตัวละครมันมาได้แต่ว่า part สองเนี่ยจริงๆตัวละคร part สองผมไม่ค่อยทำนะใครที่ไม่เคยทำ part สองเหมือนผมมันน่าจะมีเยอะนะครับก็มาดูกันว่ามันต้องเสียอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ part หนึ่งถ้าจะทำทำขึ้น part สองเนี่ยต้องโอ้โหต้องใช้ลูกแก้วอีกสองอันแล้วก็หินอีกสามอันนะครับในการทำขึ้น part สองเฮ้ยอย่างด้วงนี่ก็ part สองไปที่เรียบร้อยนะครับเออถ้าจะทำทำขึ้น part สามก็ใช้ของเยอะมากๆนะครับตรงนี้อืมนี่นะครับแล้วก็ซอมบี้แมนที่เราสุ่มให้เขานะครับตอนนี้ก็เอาลงศูนย์ฝึกไว้นะครับเวลร้อยห้าสิบอ๋อแล้วก็อย่าลืมบอกไปว่าเขาจัดอาวุธสามดาวด้วยนะสำหรับซอมบี้แมน ยู อาร์ นะครับแล้วก็อาวุธประมาณนี้นะก็เน้น speed นะครับ speed ตัวอยู่นี้เท่าไหร่อ่ะ speed ที่พันห้านะเยอะจัดประมาณนี้ครับอืมก็ขอโทษนิดนึงนะครับตัวที่เราจะสุ่มก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเราขาดหินเอาง่ายๆคือเราต้องได้หินสาม สามอันใช่ปะก็คือได้ปลดปลดล็อกอันหนึ่งแล้วก็อ่าเอามาปลด part สองอีกสองอันคือเราขาดหินสามอันแล้วก็ หินฮีโร่เนี่ยเรามีอยู่แล้วสามอันนะครับจากกล่องเปิดนะครับแล้วก็ที่เหลือต้องสุ่มเอานะครับไปพูดมากมามากพอแล้วเอ้ยผมขอแจกโค้ดเดือนนี้หน่อยละกันนะครับคุณวอนกินเนอร์อาจจะกรอกไปแล้วแหละก็ผมยังไม่ได้ให้เลยนะครับโค้ดเดือนนี้นะครับสามารถเขียนตามผมได้เลยนะครับ OPM ยี่สิบห้า นะครับ save นี่โค้ดนี้เลยนะครับอืมไม่รู้ว่าคุณวอนกินเนอร์กรอกไว้หรือยังนะครับกรอกเป็นโค้ดนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กรอกก็กรอกได้นะเป็นโค้ดประจำเดือนของเดือนนี้นะครับ OPM ยี่สิบห้า เอส อี พี หรือว่า OPM ยี่สิบห้า save นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับกับโค้ดประจำเดือนนี้นะมาพูดมากมามากพอละไปเลยดีกว่านะครับเราจะสุ่มทีละห้าสิบใบเหมือนเดิมแล้วก็ออกไปพักใจกันทีละนิดทีละหน่อยคนทีละห้าสิบใบนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าสุ่มแล้วก็ซื้อรหัสวันพันแมนเริ่มต้นสิบบาทเลยนะครับร้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปให้นะครับเริ่มต้นสิบบาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าใหม่ทักมาขอโค้ดสุ่มฟรีได้คนละหนึ่งครั้งนะครับใครมีงบก็สามารถไปจัดได้ตอนนี้กำลังลดอยู่ด้วยนะครับมีทั้งซื้อแล้วก็แบบสุ่มฝากไว้ด้วยนะครับผมสิบใบแรกขออนุญาตจัดเลยละกันนะครับก็ขอบคุณไอดีคุณวานกินเนอร์ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ผมสุ่มนะครับนานๆทีจะได้ทำ part สองเหมือนกันนะสำหรับอ่าวันพันแมนนะครับปกติก็จะทำแบบว่าแค่ part หนึ่งพอนะครับประมาณนั้นมาแล้วครั้งแรกเรา เราข้ามเลยดีกว่าเราจัด part สองอาจจะนานนะเพราะงั้นเราข้ามเลยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่านานหรือเปล่าโอ้โหเหลือตัวดำห้าร้อยเก้าสิบเก้าใบนะอุ้ยออกมาน่าจะได้มาเป็นเอ้ยเดี๋ยวอ๋อโอเคฮะเป็นพิกอตเนี่ยแหละผมผม เป็นพิกอต เอส เอส อาร์ นะฮะอันนี้โอเคไปกันต่อครับเราเพิ่งเปิดประเดิมแค่นั้นนะครับครั้งแรกอย่าเพิ่งรีบร้อนใจไปข้ามเลยฮึบสะวุสะวุสะขอหิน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 อุ้ยยังเหมือนจะยังไม่มาแต่เราได้ทองใหม่นะคือเปิดสิบปุ๊บได้ทองเลยคือไม่ค่อยเจอบ่อยๆนะปกติจะเปิดไปสักพักหนึ่งกันประมาณห้าสิบใบอ่ะอย่างน้อยจะออกทองมาหนึ่งครับแต่อันนี้ว่าออกมาตั้งแต่สิบใบแรกอาจจะมีดวงหรือเปล่าอันนี้จริงๆคุณวอนกินเนอร์บอกว่าผมอ่าเชื่อว่าหนึ่งร้อยแปดสิบใบก็ได้ part สองแต่ว่าผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบใบเลยเว้ย part สองแล้วโอ้โหปกติผมสุ่มเนี่ย part หนึ่งยังไม่ค่อยจะออกเลยอันนี้ใส่ไปเป็น part สองคืออย่างเราต้องได้หินนะอันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อ่ะรอบที่สี่สิบแล้วมั้งครับไปที่สี่สิบนะมากันต่อรัวๆนะเพราะว่าเราได้เปิดกันอย่างยาวๆแน่นอนนะสำหรับวันนี้ไปฮะฮึบอึบอึบอึบเสื้อเสื้อ โอ้โห ไม่ออกว่ะคือห้าสิบใบนะฮะอย่างน้อยขออีกหนึ่งทองได้ปะถ้าอีกหนึ่งทองนี่คือดวงดีมากเลยนะแต่ห้าสิบใบได้สองทองหรือไม่ก็ได้หินได้อะไรก็ได้ได้หินลูกแก้วอะไรเงี้ย ได้มาพักใจแล้วฮะตรงนี้เออนี่ครับเราเปิดไปอุ้ยเราเปิดไปหกสิบใบแล้วเหรออุ้ยนี่เราอัพเลยเราก็จะได้หินมาหนึ่งหินเนี่ยเป็นหินฮีโร่นั่นเองนะครับเขาบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบใบได้ part สองเลยผมว่าไม่ได้ว่ะผมขอโทษสังคมเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครเหมือนเดิมนะขอเป็นพิกอนแล้วกันรอบนี้เดี๋ยวผมว่าเปลี่ยนคืนนะครับนี่เป็นพิกอนนะเพิ่มเสริมดวงเสริมพลังกันหน่อยว่ะทุกคนนี่เดี๋ยว ไปกันต่อครับตรงนี้หกสิบใบใช่ไหมงั้นรอบที่เจ็ดสิบผมมาเลยแล้วกันครับไปด้วยความรวดเร็วนะขอหินลูกแก้วอะไรก็ได้ตอนนี้อยากได้หมดเลยครับ <laughs> แต่ยังไม่ได้เลยตั้งหนึ่งอันครับอุ้ยได้มาแล้วอันหนึ่งจากการรับนะครับอุ้ยอันนี้จากพันเด็กมาทำไมอ่ะโอ้โหมาทำเพื่อมาทำทรงหรือเปล่าออกเป็นหินอุ้ยได้แล้วโอเค ได้หนึ่งหินได้หนึ่งหินได้หนึ่งหินไปฮะไปกันต่อไปกันต่อรอบที่แปดสิบครับแปดสิบแปดสิบขอขออีกได้ไหมคือแบบอยากดวงดีมาต่อรัวเอาได้ไหมไม่ได้ไหมโอ้โหเงียบอ่ะรอบนี้เงียบไปครับรอบที่เก้าสิบไปกันต่อครับทุกคนได้ลุ้นแน่นอนนะครับใครแบบว่าเปิดตัวดำแล้วมีตัวดำไปเยอะเนี่ยแม่งโคตรฟินอะรอบที่เก้าสิบใช่ไหมฮะอันนี้โอ้ไม่ได้นับครับเหมือนเปิดไปเรื่อยๆโอ้โหไม่ออกว่ะรอบที่หนึ่งร้อยผมขอสักอีกสักหนึ่งวะอีกสักหนึ่งอีกสักหนึ่งหินก็ได้ลูกแก้วก็ดีไปเลยอุ้ยค้างเลยอ่ะเฮ้ยค้างเลยอ่ะ ค้างแบบนี้ผมขอไปรับก่อนโอเครอบที่หนึ่งร้อยแล้วกับว่าตอนนี้เรามีหินสองหินนะครับแล้วก็เอ่อยังไม่ได้ลูกแก้วเลยว่ะทุกคนเจ้าลูกแก้วในร้อยแปดสิบใบมันได้ยากมากเลยนะเว้ยคือมันต้องได้สองคือมันต้องได้สองลูกอ่ะซึ่งซึ่งผม <laughs> ซึ่งผมไม่เคยนะได้สองลูกแบบในร้อยแปดสิบใบอ่ะอันนี้ยังไม่ได้สักลูกเลยนะยังไม่ได้สักลูกเลยสองลูกในร้อยแปดสิบใบอ่ะคือได้มากสุดก็ลูกเดียวอ่ะคือสองลูกคือเวอร์มากเลยครับร้อยแปดสิบใบเอาไปกันต่อครับรอบที่ร้อยสิบครับทุกคนขอหินก็ภูมิใจแล้วเอาหินเยอะๆไว้ก่อนนะครับอันนี้ไปครับอ่ารอบที่ร้อยสิบฮึบปึ๊บปุ๊บปุ๊บปึ๊บอ่าเหมือนจะยังไม่ออกครับไปครับรอบที่ร้อยยี่สิบครับทุกคนโอ้โหมาสองใช้ตัวดำเยอะมากอะซึบซึบโอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ายังไม่ออกครับเฮ้ยมันเฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะรอบเวลาสามสิบผมว่าต้องต้องมีอะไรออกมาบ้างแล้วแหละคืออย่างน้อยไม่ขอตัวขอเป็นหินไม่ก็ลูกแก้วได้ปะหินไม่ก็ลูกแก้วได้ปะ หินลูกแก้วโอ้โหมันเป็นมันมาเป็นตัวว่ะโอ้แล้วตัวแบบว่าจักรพรรดิเอ้ยไม่ใช่จักรพรรดิพี่ก๊อตด้วยอะมาทำไมอะพี่ชายพี่จ๋าพี่จ๋าอุ้ยโอเคโอเค โอเคครับลุ้นว่ะโคตรลุ้นเลยเอ้ยรอบที่เท่าไหร่แล้วอะรอบที่ร้อยสิบไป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 ขอลูกแก้วขอลูกแก้วร้อยสิบลูกแก้วร้อยสิบลูกแก้วลูกแก้วโอ้โหไม่มาครับร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบมันยากว่ะทุกคนร้อยแปดสิบมันค่อนข้างท้าทายเลยฮะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามีน่าจะมีคนเคยได้แบบแต่ต้องดวงดีมากเลยนะโอเคฮะร้อยห้าสิบก็ยังไม่ออกนะครับอ่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เรามีหินครบสี่ก้อนแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหลูกแก้วลูกแก้วเนี่ยถ้าได้อีกทีคือสามร้อยใบนะเว้ยโคตรเยอะเลยเนี่ยเครื่องกระจุกกระอักเลือดโคตรกระอักเลือดแล้วสามร้อยใบก็คือไม่การันตีด้วยนะแต่มันจะไม่ออกจริงหรอวะผมจะสุ่มไปจนถึงสองร้อยใบเลยนะอันนี้รอบที่ร้อยหกสิบครับไปฮะขอหนึ่งลูกแก้วก็ดีนะขอหนึ่งลูกแก้วมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจก่อนเร็วโอ้ย ไม่ออกรอบที่ร้อยเจ็ดสิบครับไปกันต่อครับทุกคนตอนนี้คือมันๆนะวันนี้คือไปกันแบบมันๆนะร้อยเจ็ดสิบครับโอ้โหไม่ออกว่ะมาครับรอบที่ร้อยแปดสิบครับตอนนี้คือหินหินเราครบแล้วแหละเราขาดแค่ลูกแก้วอย่างเดียวละนะครับก็ยังไงก็ได้ขอลูกแก้วมาแบบเบิ่มๆเลยร้อยแปดสิบแล้วเว้ยรอบนี้คือการันตีมาแล้วฮะ แต่ไม่ออกครับไปครับร้อยเก้าสิบครับด้วยสุ่มเกินโควต้าแบบว่า part หนึ่งไปแล้วนะปกติผมจะไม่ค่อยสุ่มเกินร้อยแปดสิบนะร้อยเก้าสิบมาแล้วฮะอันนี้ปลดล็อกขีดจำกัดแล้วขอหนึ่งลูกโอ้ยไม่มาว่ะปวดหัวเลยอันนี้ปวดหัวเลยวะ ปวดหัวเลยวะ เอ้ยมาแล้วหนึ่งโอเคอย่างน้อยการันตีเราคือสามร้อยใบครับไม่รู้ดวงดีหรือเปล่าโอเค โอเค มาฮะอ่าขาดลูกแก้วแค่หนึ่งลูกว่ะคืออย่างน้อยเราจะโอ้โหสามร้อยใบนะเว้ยแม่งข่าวร้ายข่าวดีไม่รู้อะ แต่ว่าลูกแก้วขาดหนึ่งหินนะครับตอนนี้เรามีสองใช่ไหมซึ่งอย่างที่บอกนะครับในการทำ part สองเนี่ยเราต้องใช้ลูกแก้วถึงสามลูกนะก็คืออ่าลูกที่ใช้ไว้อัพตัวหนึ่งลูกแล้วก็อีกลูกหนึ่งอีกสองลูกก็คืออันนี้ครับไว้ใช้อัพขึ้น part สองนะครับอืมโห ไปกันต่อครับทุกคนคือไม่อยากให้ถึงสามร้อยใบเหมือนกันนะขอแบบก่อนสามร้อยใบเลยว่าการสุ่ม part สองนานๆทีผมขอสักครั้งเลยปะคือว่าถ้าโดนการันตีนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับไปครับรอบที่สองร้อยสิบใบครับไปครับผมทุกคนไม่รู้ว่าคุณมอนกินเนอร์ดองมานานหรือเปล่าแต่ผมใช้ให้แล้วฮะตอนนี้ขอให้หนึ่งลูกมาติดๆเลยได้ปะอะไรอ่ะทำไมเป็นวัคซีนแบนฮะไม่รู้มาทำไมไม่อยากได้ครับ Energy Ball ไปฮะปึ๊บปึ๊บคือถ้าตอนนี้เนี่ยเราขาดอ่าลูกแก้วแค่ลูกเดียวคือเราถ้าได้เนี่ยคือเราเอ็นเลยครับเพราะว่าเราได้การันตีมาละนะอุ้ยไม่ออกว่ะทุกคนขอลูกแก้วหนึ่งอันคือจบเลยนะอะไรก็ได้ขอลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วทุกคนภาวนาพร้อมกันฮะไปฮะลูกแก้วมาลูกแก้วมาผมอยากเห็นสีแดงไม่เห็นสีแดงโอ้โหมันจะไม่มาวะรอบที่เท่าไหร่ละสองสามศูนย์หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะไปกันต่อครับลูกแก้วเหอะไอ้มันโอ้โหไม่ออก ไม่ออกไม่ออกใช่ไหม ใครไม่ออกผมไปต่อขอขอพี่ชายขอพี่ชาย อุ้ยมันเป็นหินโอเคอย่างน้อยได้หินให้คุณมอนกินเนอร์แบบปลอดปลอดภัยไม่ปลอดใจ <laughs> ปลอดภัยปลอดภัยอะไรวะ มาครับสองร้อยห้าสิบไม่ก็สองร้อยหกสิบแล้วแหละตอนเนี้ยอ่ะไปกันต่อเลยข้ามเลยผมไม่สนใจฮะลูกแก้วไอ้มันจบไอ้มันจบเลยขอร้องละโอ้โหมันจะจบแล้ว มันจะจบแล้วทุกคนโอเคฮะเราหมดไปสองร้อยหกสิบใบแล้วนะตอนนี้แล้วก็มีหินเยอะมากครับโอ้โหแต่ว่าตกใส่อาจจะต้องสามร้อยใบว่ะเสียวครับอีกสี่สิบใบไปไปไปอีกสี่สิบใบฮะให้คุณบอลคิงเนอร์ไปฮะ ทำใจให้พร้อมแล้วไปกันต่อครับทุกคนเข้ามาแล้วให้มันจบเลยได้ปะโอ้โห แล้วเป็นสิบแล้วเป็นสิบ มันเป็นสิบครับ ขออีกหนึ่งหินไม่ก็หนึ่งลูกแก้วก็ได้มาให้ปลอบใจกันหน่อยโอ้โห สองร้อยเก้าสิบสองร้อยเก้าสิบสองร้อยเก้าสิบผมจะบ้าผมจะบ้าแล้วทุกคนไปเป็นบ้าแล้วโอ้ยบ้าแล้วอือหืออือหืออุ้ยมันออกมาเป็นตัวผมไม่ได้อยากได้ตัว ตัวมีมีจนเบื่อแล้วอะทำ part แปดได้แล้วอะตัว เอส เอส อาร์ ธรรมดา โอเครอบสุดท้ายครับถือว่าโดนการันตีนะอันนี้สามร้อยใบครับจัดเต็มแน่นอน สามร้อยใบ ข้ามไปเลยฮะอย่าออกตอนนี้นะเว้ยออกตอนนี้กูโกรธอ่ะ เอาไม่ออกแต่ถ้าออกหินมาก็ไม่โกรธอยู่โอเคครับเราจัดไปเรียบร้อยฮะ สามลูกแก้วครับ ไปครับอุ้ยเข้าผิดมาฮะเราไปอัพตัวละครกันเลยดีกว่านะสำหรับพิกอตยูอาร์นะครับนี่ตัวละครทำอะไรได้แซบครับกินแซบมีหินเจ็ดอันอะโอ้โหเยอะจัดอะไปครับปลดล็อกไปพร้อมกันครับทุกคนบวกพลังมา หมื่นสาม เพิ่มพลังมาอีกหมื่นสามครับทุกคนเพิ่มพลังมาอีกหมื่นสามแล้วก็สุดท้ายหมื่นสามมาครับ part สองแบบตึงๆจัดไปดิรวมร่างครับอย่าระเบิดเวลาเออดีครับถ้าแซบครับแซบแล้วโดดทับด้วยนี่ปกติพิกก๊อตมันจะแซบอย่างเดียวฮะแต่ร่างนี้คือแซบไม่พอโดดทับอีกอ่าก็นี่ครับได้มาแล้วนะครับพิกก๊อตนะครับทำ part สองขึ้นด้วยใครจะว่ายังไงผมทำขึ้น part สองเลยครับป้าโอ้โห part สองแบบว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย <laughs> แต่พี่ก๊อต part สองทำอะไรได้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับขี้เกียจอ่านนะครับนี่ part สองทุกคนหน้า cap ไปอวดคุณวอนคิงเนอร์ทีวีนะครับว่า part สอง มาแล้วฮะเรียบร้อยนะครับก็โดนเต็มๆนะครับสามร้อยใบนะครับอืมโคตรแบบว่าจัดหนักจัดเต็มอ่ะอันเนี้ยเหมาหมดนะครับตรงนี้มีอะไรมาผมเหมาหมดก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่มีอะไรอยากให้ผมสุ่มหรือว่าผมหมุนเนี่ยสามารถทักมาได้ตลอดเลยนะครับในเพจนี้นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพจซื้อแล้วก็สุ่มรหัสวันแมนเริ่มต้นสิบบาทนะครับลูกค้าใหม่ทักมาขอโค้ดสุ่มฟรีได้คนละหนึ่งครั้งนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็คลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณคุณวอลกินเนอร์ทีวีอีกครั้งหนึ่งครับที่กล้ามาเสี่ยงดวงกับผมนะครับก็ถือว่าสนุกสนุกไปนะสำหรับผมนะสำหรับคุณวอลกินเนอร์อาจจะกุมขมับอยู่ <laughs> เอาเจอกันคลิปหน้าเราคลิปนี้ผมไปแล้วครับ bye bye ครับสนุกมากสนุกมากเราอาจจะได้มาอัปเดตนะถ้าแบบว่าใครอยากดูว่า part สองเล่นแล้วเป็นยังไงนะแต่ไม่ได้จัดอาวุธสามดาวนะเออก็อาจจะได้มาอัปเดตนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเขาปั้นเป็นยังไงให้สุดขนาดไหนก็รอดูในอนาคตแล้วกันนะครับไปคลิปนี้ไปจริงละ bye bye ฮะ บิด